วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาชมไฮไลท์เกมการแข่งขันฟุตบอล afc ครับ สองพันสิบเอ็ด นะครับ รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม จี นะครับ ระหว่างเจ้าบ้านทีมเมืองทองของเราเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแชมป์วีลีก ที แอนด์ ที hanoi จากประเทศเวียดนามครับ ที่เห็นอยู่นี่คือการเตรียมความพร้อมของการเป็นเจ้าบ้านนะครับ ก็จะมีหน่วยรักษาความปลอดภัย ก็มาทำความเข้าใจก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นครับ นี่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็จะเห็นนะครับว่าตะข่ายของเราเปลี่ยนเป็นสีแดงขาวแล้วล่ะครับ ส่วนซุ้มม้านั่งสำรองนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นวัตถุโปร่งใสนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าของ นักเตะของเรานะครับ ในส่วนของ ช็อปร้านขายของที่ระลึกก็ได้รับความสนใจเป็นพิเศษ พระเอกของงานก็อยู่ที่เสื้อใหม่ของ Grand Sport นี่แหละครับ ที่หลายคนยังไม่ได้เป็นเจ้าของก็รีบมาจับจองกันในวันนี้ครับ ยอดขายของที่ระลึกในวันแรกที่เปิดใช้ Yamaha Stadium นะครับ ยอดขายของที่ระลึกก็อยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อย บาทเลยทีเดียวมาเรียกว่าเฉียดหนึ่งล้านเลยล่ะครับ นี่ครับคือภาพบรรยากาศกองเชียร์ของเราต่างคนก็ต่างมั่นใจว่าจะคว้าสามแต้มมาได้ นี่ สามศูนย์ เลยล่ะครับสำหรับสองคนนี้ เรียกว่าแฟนคลับเมืองทองของเรานะครับ ถ้าเป็นถ้วย afc นะครับ ก็จะต้องมีราคาค่าตั๋วที่แพงขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยครับ แต่แฟนคลับที่น่ารักของเราก็ยังทยอยมาให้กำลังใจกันเพียบเช่นเคยครับ นี่อย่างน้องยูเต็ดดีว่าก็ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนครับ เรียกว่าส่วนหนึ่งในชัยชนะก็มาจากกองเชียร์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุลตร้าเมืองทองหรือกองเชียร์โซน เอ็น นะครับ ต้องให้เครดิตทุกโซนด้วยเช่นกันครับ ผู้เล่นของทีมเมืองทองของเรานัดนี้มีเปลี่ยนจากนัดบางกอกกล๊าสเพียงแค่ตำแหน่งเดียวนะครับ ก็คือเชสเรมันนั้นลงมาแทนใหม่พานุพงษ์วงศานะครับ ที่ติดโทษแบนครับ นอกนั้นชุดเดิมครับ อาทิตย์ดาวสว่างและวีรวุฒิกาเหยี่ยมฮะ สิบแปด ปีเท่ากัน ก็ยังได้รับหน้าที่ในการลงสนามแบบต่อเนื่องครับ นี่ก็ถือว่าเป็นมนต์เสน่ห์ของ Yamaha Stadium นะครับที่กองเชียร์ของเราจะต้องชูผ้าพันคอแล้วก็ร้องเพลงให้กำลังใจนักเตะของเราครับ เริ่มเกมการแข่งขันขึ้นมานะครับทีมเมืองทองของเรามีโอกาสได้ทักทายก่อนจากจักรพันธ์พรใสนะฮะตบเข้ากลางมาแล้วก็แม่คริสเตียนเกือบได้โมงอ่ะลูกออกหลังไปนิดเดียวครับ แต่แล้วทีมเมืองทองของเราก็ขึ้นนำไปก่อนจากจังหวะนี้ครับ จักรพันธ์พรใสได้กดด้วยขวาครับฉลับมาแล้วก็เป็นธีรศิลป์แดงดาช้าจะจ่อยทีมเมืองทองขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เริ่มต้นจากมุ้ยนี่แหละครับที่เปิดมาให้คริสเตียนและคริสเตียนก็เปิดเข้ากลางมาจะให้ดำอานนท์นะครับแต่ว่าลูกนี้เลยไปถึงเจ้าบอลจักรพันธ์พรใสแล้วก็กดด้วยขวาผู้รักษาประตูทีมชาติเวียดนามปัดออกมาแหม่แต่เป็นน้องมุ้ยนี่แหละครับที่ช้าจะจ่อยทีมเมืองทองขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ กองเชียร์ก็ได้เฮฮากันไปก่อนครับคลายความกดดันครับ หลังจากนั้นก็มีโอกาสที่จะบวกประตูที่สองได้สำเร็จนะครับคริสเตียนโยนเข้ามาแล้วแหม่มุ้ยลอยกลางอากาศ เฉียดไปนิดเดียวครับ เกือบทำประตูที่สองของตัวเอง จบครึ่งแรกเมืองทองขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับครึ่งหลังจังหวะนี้ดูให้ดีครับ โอ้โห มาต้องเรียกว่าสุดยอดจริงๆครับสำหรับลูกยิงของคริสเตียน เจ้าดำนะฮะตบเข้ากลางมาแล้วดูคริสเตียนครับดึงหลบโอ้โหผู้เล่นเวียดนาม มาต้องเรียกว่าลูกนี้ขั้นเทพเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมแล้วก็ตีลังกาแบบยืนอยู่กับที่นี่แหละครับ แม่ สุดยอดครับ เคยเห็นแต่ในเกม PlayStation นะครับไม่คิดว่าจะมีนักเตะคนไหนที่จะ มีลีลาขั้นเทพแบบนี้ในเมืองไทยครับก็เป็นคริสเตียนนี่แหละครับสุดยอดจริงๆครับคริสเตียนก็ฉลองวันเกิดด้วยการยิงไปหนึ่งประตูครับ และแล้วก็ไม่หยุดอยู่แค่นั้นนะครับอานนท์สังสารน้อยก็ไม่ยอมน้อยหน้าครับมาฉลองวันเกิดที่เกิดวันเดียวกันกับคริสเตียนด้วยหนึ่งประตูเช่นกันครับเป็นจักรพันธ์พรใสอีกแล้วครับที่ตบมาเข้ากลางให้กับอานนท์ครับอานนท์พลิกตัวแล้วก็ยิงง่ายๆฮะ ให้ทีมเมืองทองขึ้นนำสามประตูต่อศูนย์แล้วก็เป็นประตูแรกในสีเสื้อเมืองทองของเจ้าดำอานนท์สังสะน้อยครับแหม่ คลายความกดดันได้สักทีนะครับเจ้าดำ เพื่อนๆก็เข้ามาแสดงความยินดีนะครับก็ทุกคนก็เอาใจช่วยให้อานนท์ยิงได้สักทีนัดนี้ก็ทำสำเร็จครับ และแล้วประตูปิดท้ายก็มาจากเทพมุ้ยครับธีรศิลป์แดงดาที่ยิงมุมแคบให้ทีมเมืองทองของเราขึ้นนำไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับ เป็นดำอนนท์สังสารน้อยนะครับที่ตบกลางเข้ามาแล้วก็เป็นธีรศิลป์โยกหลบผู้รักษาประตูก่อนจะยิงด้วยซ้ายแม่ลูกนี้ต้องบอกว่ายิงยากนะฮะมุมแคบมากๆครับแต่น้องมุ้ยของเราก็ยังจบสกอร์ได้คมครับ ประตูที่สองของตัวเองและก็เป็นประตูที่สี่ของทีมเมืองทอง ก็จบเกมการแข่งขันนะครับทีมเมืองทองของเราก็ชนะทีมแชมป์จากวีลีกไปได้สี่ประตูต่อศูนย์นะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปฟังบทสัมภาษณ์ของพี่เป้นะครับเกี่ยวกับประเด็นเรื่องโค้ชคนใหม่ของทีมเมืองทองของเราที่หลายคนอยากฟังครับ
ผมว่าคุณคาริโซคงได้ชมเกมที่บ้านนะครับ เพราะว่าการรับถ่ายทอดสดคู่นี้คงจะรับได้แล้วจากผ่าน True Vision ซึ่งซึ่งผมเชื่อว่าเขาน่าจะพึงพอใจ เราอยากเจรจาในรายละเอียดนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถตอบได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยัง เพราะว่า ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเจรจานะครับ แล้วก็คาดหวังว่าสุดสัปดาห์นี้คงได้พบกัน